ทำบุญด้วยน้ำนะ
ค่ะ
เราก็จะได้มีน้ำจิตน้ำใจนะ เขาบอกว่า คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโตนะ ก็ขอให้เรามีจิตใจดีนะมี น้ำใจมีเมตตามีความเสียสละเป็นบุญนะเราก็จะมี เรียกว่ามีทรัพย์ภายในมีอริยทรัพย์ เป็นทรัพย์อันประเสริฐที่จะรักษาคุ้มครองให้เราทำงานอย่างเป็นสุขนะสนุกอยู่กับการทำงาน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปจายโนจตารโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง ทำงานไปด้วยก็ทำบุญไปด้วย แม้ไม่ได้ไปวัดนะแต่เราก็ได้ทำบุญ ได้ไปวัดบ้างไหม
ก็นานๆที
นานๆที วัดก็อยู่ที่ใจเรานะวัดอยู่ที่ใจเราให้เราเนี่ยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย เราเลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วเราก็ทำความดีอะไรอย่างเงี้ยเสียสละอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปโลภไม่โกรธไม่หลง ไม่อยากไม่เยอะอะไร เราก็รู้จักปล่อยวางด้วยนะปล่อยวาง ไม่ถือสา แต่ถือศีล
ค่ะ
เราก็จะได้มีความสุขนะมีความเจริญตลอดปีตลอดไป
ค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนา
ค่ะ